แต่จักแสนมันยังคือหัวรอจังได๋นี่
หัวที่เนาะ
ฮะ
เอาบ่เป็นเจ้าของ
เอาบ่เป็นแต่ได้เลขอยู่
ได้อยู่
ครับ พูนทะเบียนรถ136 136
คักปานยังเนาะ
คักปานหยัง
กินปานบักไล่กินข้าวหลามบ่มีมีด
ครับ
ถือบ่ย้ายงวดเมื่อวานก่อน
จะเต็มเนาะ
แล้ว
ช่วยเหลือบ่
เต็มเต็มยายบุรี วันที่เท่าไหร่นะ วันศุกร์ก็ถูกเนาะ
อืม
ยายบุรีขอสั้นๆหน่อย
วันนี้มาขอใหม่เนาะวันจันทร์ไม่ใช่พรุ่งนี้
รถไข่รถไอ้แก้ว
อืม
ออกเทือเดียวสามเลย
ยายบัวลี่คนแม่นนะครับ คือคนดวงเฮงครับเขย่าเซียมซีก็ออกเลขเซียมซี
แม่น
นะครับ จับไข่ก็ออกเลขไข่ จุดธูปก็ออกเลขธูปแม่เป็นคนอะไรที่ดวงเฮงขนาดนี้
นี่หยังอ่ะเลี้ยงให้แม่นๆได้อยาย
บ้างวดนี้เป็นงวดนี้ข่อยคือมักคักแต่ว่ามักอีหลีใด
ไข่บัดเดี๋ยวนี้เอาเสียเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาใส่เสียมาเสียบบนนี่คือเก่า
ตั้งงานก่อน
ตั้งว่างไว้หัน
วางไว้ก่อนครับคุณแม่
เออว่างไว้หันละ
อืม
650
650
ครับ เดี๋ยวต่อไปก็คือเลขเห็นแม่นเด้อยายเด้อสาธุโอ้
ลูกที่หนึ่งตีตืด
เจ็ด
เจ็ด
อย่าสิบอกว่า77อีกนะเจ็ด
แปด
เจ็ดยังยาย
แปด
แปด
ตาหนึ่งอยู่แต่ไหยาย
78 78เอายายสิขอสามตู้บ่
สองตัวมันบ่คัก
782
กับ
782
กับ65
650
มักบอกคุณแม่
ยายมักตัวนี้
เนี่ยมักตัวไหน
ตัวมาจากบ้าน
เซียมซี่
มักเซียมซี่650
มักสองตัว
ผมมัก65ยายบอกว่ามัก65
มัก65 แค่นั้น
ยาย เลขธูปยายใดตัวใดเลขธูปที่อยู่บ้านน่ะนะ
653 65
653
คุณแม่ขึ้นแล้วก็เลยมักหก
ตาดิดูทูปที่ถ่ายไว้อยู่
ไม่เป็นไร คุณแม่บอกก็เหมือนกันครับ653นะครับ เลขธูปคุณแม่นะ
ธูปของคุณแม่บัวลีหรือว่าของยายบัวลีจุดได้
ครับ
653
ตรงกันก็
เซียมซี่เลย650
แต่ดูแล้วคุณแม่ชอบแค่สองตัวนะ
สอบสองตัวคุณว่า65เพิ่นว่า
65
คือ658 65
ตรงกันเลย <coughs> ตรงกันเป๊ะ โอ้
เป็นหน้าผากตาจันตา
จัดนี่ครับแบบนี้ตรงกันแบบนี้จัดเลย
ตรงมาแต่บ้าน
ตรงกันมานี่เนี่ย
บ่ตัวนึงเบิ่ง
ตัวนั้นก็เห็นเหมือนกันกับเลขทูป
อันนั้นมันอิหยัง
เป็นแนวทาง
2
เป็นแนวทางเลขเล่า
58
อ๋อ258นี่อันนี้ถูกไหม
ตัวนี้จุดธูป
อันนี้ อ่ะถือหน่อยครับยายนี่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 
นี่ของยายชอบ
ของยายชอบตัวนี้เด้อ นี่อ่ะผมจะซูมให้ดูมันอาจจะย้อนแสงก็ไม่เป็นไรครับ 365อ้าวดูเอาครับนี่ แล้วก็ตรงด้วยเนาะยายเนาะ ตรงกันด้วย ถามแค่นี้
653 653
เด็กคุณทูบที่คุณแม่จุดที่บ้าน ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว จุดอันเดียวมันก็ได้ตัวเดียวนั่นแหละ
653สำหรับทั้งยาวไปถึงไทยเลย หรือเอาเฉพาะเพื่อนบ้าน
แล้วแต่จะชอบ
บอกแล้วแต่จะชอบ เอาขออีกรอบนึงครับ
653
653 ตัดเอาวนเอาในนี้แล้วกัน ขอบคุณคุณแม่บัวลี่ครับผม ขอบคุณครับ
จ้า
ครับ
ไปมันก็เป็นศูนย์เป็นหกซะเนาะ609บอกเขาไป509
บอก509แต่มันออก609
นั่นตี
โอ้แต้มเดียว
ยีดแต้มหนึ่ง
แต่สองตัวได้อยู่
อ้าวรอวันนี้เนาะรอวันนี้
รอวันนี้นะคะ
ค่ะรอยาย
สักครู่ค่ะ
อีกสักครู่นะคะ